สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่าค่ะสภาธรรมชมเนาะค่ะมาหาครูบาวัดป่าเนาะค่ะได้ยินว่าครูบาฝันแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมครูบาฝันว่าจังไดนะคะ ไปฟังน้ำกันนะคะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เออเอา สาธุ
ครับ จะเดินทางบ่ครับผม
แม่น
ครูบาจะเดินทางเดินทางไปใช้ครับผม
ไปอุดร
ไปอุดร
วันที่
เอา วันเที่ยวไหนครับ
ไปมื้อนี้ตอนบ่ายสี่ไปแล้วก็ไปนอนค้างวัดปู่ป่าช้าคืนหนึ่งตีสี่ก็ออกเดินทางไปฮอดพู้นก็วันที่เจ็ด
ครับ ครับเอาท่านผู้ชมนะครับ
วันที่เจ็ด
มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทำบุญนะครับผม อ่า พี่ไก่จากฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทำบุญนำครูบาพร้อมนะครับผมก็จะนำมาถวายครูบา อันนี้ของครูบานะครับสาธุนะครับผม แล้วก็เพิ่นฝากมาถวายปู่อยู่ป่าช้านะครับ
อืม
สาธุ
สิไปนำเพิ่นมื้อนี้ล่ะ
ครับ แล้วก็หลวงพี่อยู่ป่าช้านะครับผม
อืม
สาธุบุญกับพี่ไก่ฟลอริดานะครับนะเพิ่นก็ฝากมาทำบุญหลายที่หลายหม่องนะครับ ให้บุญกุศลหนุนนำนะครับนะครูบาให้พรเพิ่นได้ครับผม
โอ้ยเอาเอาให้พรเป็นภาษาบาลีเนาะเพราะว่ามันจั่งอันนั้น
ครับผมเอา
เพราะว่าคำคำตำต่วยมันบ่มี
คำคำตัวยบ่มีหรือคำเบาครูบาบ่มี
บ่มีดอกมี
เอาเป็นรับพรเลยนะครับผม
เออ <coughs>
ยะถาวะริวหายปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิทธิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะชะมิชตุสเพปุเรนตุสังกปายจันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวันทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพาพุทธานุภาเวนะสัพพาธรรมานุภาเวนะสัพพาสังฆานุภาเวนะสดาสุเทภวันตุเต
สาธุค่ะ
สา ธุ เอาท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับ มีเหรียญเหรียญหลวงปู่ศิลากำกำไลหยกบอนะครับครูบาว่า อันนี้เพิ่งได้มาป่ะครับผม
แม่นเพิ่นมาส่งมื้อนี้
เพิ่นมาส่งมานี่
แม่น
โอ
ก็โทรคุยกับ
้ ครับ
พระเลขาเพิ่นน่ะมื้อนี้เบิดแล้วว่าซั้น
หมดแล้ว
แม่ออกเพิ่นทักบ่ทัน
อันนี้เป็นกำไลหยกนะครับกำไลหยกได้มาประมาณจากชุดครับ
จักสักเท่าใดก็บุ
ห้าสิบมีประมาณห้าสิบด้วยพี่น้องเด้อนะครับกำไลหยก เอฟ ซี เพิ่นถามมานะครับอ่านี่ครับกำไลหยกนะครับมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาประมาณห้าสิบ ห้าสิบชุด นะครับท่านผู้ชม
อืม
กำไรหยก
เพราะว่าอันนี้เป็นยก
เอฟ ซี เพิ่นถามนี่ครับได้มาจังไดเอามาแต่ไสนะครับ
อันนี้บ่ คุ อันมานำพ่อที
ครับ
พ่อจันที
ครับผม
เพิ่นเป็นคนไอ้ ไอ้ มหาสารคาม
อ๋อครับผม
แต่ไปได้เมียอยู่ไอ้ ไอ้จังหวัดไอ้
ครับ
หยังเกาะ จังหวัด
เอฟเอฟซี
กาฬสินธุ์บ่ค่ะ
เพิ่นจะถามว่าได้มาจากวัด
กาฬสินธุ์
ค่ะ
บ่หรือจังได
เออมาจากวัด
มาจากวัดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
บาดบัดนี้ อั่น ครูบารู้จักเพิ่นแต่อยู่อุดรพู้น
ครับผม ครูบารู้จักตั้งแต่อยู่อุดร
แล้วบัดนี้ก็เลยมานะ เพิ่นก็เลยเอาพระมาส่งครูบาอาจารย์
ครับ
แถวแถวอันนี้เพิ่นเลยว่า
ครับ
โทรมาถามอาจารย์อยู่ไส ก็เลย เพิ่นก็รู้จักวัดเพิ่นก็เลยมาหา
ครับ
โอ้ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมาขอเบิ่งเหรียญเพิ่น ก็เลย
อ๋อ
ถามปลุกเสกอีหลีอยู่บ่เอามาจากวัดอีหลี เลาก็เอาคลิปเอาหยังให้เบิ่ง
ครับอ๋อเพิ่นมีคลิปมีหยังให้เบิ่ง
อืมว่า
คือว่าปลุกเสกปลุกหยังมาแล้วมาจากวัด
แม่น
อ่าท่านผู้ชมนี่ครับผม
แต่ครูบา ไอ้ ไอ้ อั่น พระเลขาเพิ่นน่ะเป็นผู้ ผู้สร้างขออนุญาตหลวงปู่
ครับ
ขออนุญาตหลวงปู่ แล้วบัดนี้เพิ่นน่ะเป็นผู้สร้างเหรียญ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอา เอาปัจจัยส่วนหนึ่งถวายกับหลวงปู่ศิลา
ครับผม
ส่วนหนึ่งเพิ่นก็เอาสร้างวัดเพิ่น
ครับ
อืม
อ่าที่ไปที่มาได้อพี่น้องเด้อนะครับมาจากวัดได้อพี่น้องครูบาเพิ่นว่านะครับคุณพ่อเพิ่นอยู่นั่นเพิ่นนะอ่าได้นำมา
ที่ไปที่มา หลานชายหลานชายของ
นานไส้
ของ ของ ของแฟนเพิ่น
ครับ
เมียเพิ่นน่ะเป็นคนกาฬสินธุ์
ครับ
ค่ะ
เลาเป็นคนมหาสารคาม
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าเอานะครับ เอฟ ซี ก็ถามชุดเหรียญหลวงปู่กับเบี้ยแก้พี่น้องมีมานำอยู่เด้อท่านผู้ชมนะครับอันนี้เหรียญนะครับมีเป็นอ่าสองสีแต่ว่ามีมีมาบ่หลายนะครับเพิ่งมานะครับท่านผู้ชมเพิ่งมานะครับ
เพราะว่ามันจะเบิดแล้วเพิ่นว่า
อ่ามีจำนวนจำกัดด้วยพี่น้องอันนี้มีประมาณยี่สิบสามสิบชุดนะพี่น้องนะครับมีนี่ครับสองกระไรกระไร
เนื้อทองแดงกับ
กระไรทองกับกระไรทองแดงพี่น้องนี่ครับผมนะครับอันนี้ก็อันนี้มีประมาณห้าห้าสิบชุดนะครับห้าสิบชุดอันนี้กำไรหยกนะครับกำไรหยก
แต่ แต่ชุดนี้มันเป็นชุด อั่น ไอ้ อันนี้มันบ่มีพระพระผงนี่เบิดแล้ว
ครับ ครับผม
กับชุดกำไลนี่
อ่า
ก็เลยเอาตัวนี้ยัดใส่ คุ
ครับผม
นี่กล่องเพิ่นก็ นี่กล่องวัด ตาวัด กล่องวัดอย่างดี
ครับ
ครูบาแกะออกมา
อืม
วัด
ครับ
นี่ล่ะ วัดที่หลวงปู่เพิ่นนี่ล่ะ
อันนี้กล่องกล่องใส่นะครับ
กล่องใส่เหรียญนี่
กล่องใส่เหรียญ
ก็เลยคันใส่แล้วมันกะทุกะทะก็เลยแกะออก
ครับแต่ว่าในนี้ในนี้จะบ่มีกล่องนะพี่น้องเด้ออันนี้มีประมาณยี่สิบสามสิบชุดเด้อพี่น้องเด้อบ่หลายครับ
บ่ อันนี้พิเศษ อันนี้ครูบาละเก็บเว้น
อันนี้ครูบาไว้ให้อ่า
อืม ให้ไม่ออก
ให้ไอ้ผู้เพิ่นจะมาทำบุญเข้าพรรษา
อันมา แม่นแม่น
ถวายระฆังเอาครับกำไรหยกนะครับมีประมาณห้าสิบชุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ add ไลน์ไปหาแม่หมูเด้อพี่น้องเด้ออย่า add ไลน์มาหาบ่าวเฒ่านะครับเพราะว่าบ่าวเฒ่าจะบ่ค่อยว่างรับนะครับ add ไลน์หาแม่หมูนะครับผมนี่ครับเบอร์ไลน์ก็ตามนี่ท่านผู้ชมนะครับเบอร์ไลน์แคปหน้าจอเอานะพี่น้องเนาะอันนี้เบอร์ไลน์ add ไลน์เข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะเป็นกำไลหยกนะพี่น้องเนาะกำไลหยก
หยกแท้เลยล่ะ
กำไรหยกหลวงปู่นะครับผมข้างหลังก็จะมีคาถาบทสวดมนต์นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปปู่นะครับรูปรูปหลวงปู่ศิลาเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเศษหยกจากพม่า เหรียญนี่ครูบาสิอธิบายให้เขามันให้เข้าใจ
ครับ
จ้ะ
เพราะว่าออก พ.ศ. สองพัน เพราะว่าเหรียญรุ่นรุ่นนี้น่ะมันเป็นบล็อกเสริม
ครับ
บล็อกแรกนั่น
ค่ะ
พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ ครับ
มันบ่มีแล้ว
ครับ
เพิ่นก็เลยขอโอกาสขอบล็อกเพิ่นเนี่ยเอามาอัด
ครับผม
อันนี้สร้าง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่
ครับ
สร้างปีกายนี่
ครับผม
แม่น
เอานะครับเหรียญมีบ่เยอะได้อพี่น้องเด้อนะครับแต่กำไรนี่มีประมาณห้าสิบชุดพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามานะครับ add ไลน์นะครับนะครับบ่ต้องทักมาทางบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าบ่มีเวลารับพี่น้องทักไปนี่เลย add ไลน์นะครับ add ไลน์ไปตามนี้เลยนะครับผมอ่ากำไรยกนี่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับสามเก้าเก้านะครับตอนเหรียญนี่จะเป็นสี่เก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่เก้าเก้าเพราะว่ารอบที่แล้วไปส่งให้ค่าค่าส่งกับแพงอยู่พี่น้องเพราะว่าค่าซ่องพร้อมนะครับอ่าสี่เก้าเก้านะครับเหรียญมารอบนี้สี่เก้าเก้าเหรียญมีบ่หลายพี่น้องได้มายี่สิบ สามสิบชุดนะครับท่านผู้ชมเอาครับผมครับ
แม่น
มาฟังน้ำกันฝันว่าจังไหนเนาะครับผม
ฝัน ฝันต่องวดน่ะฝันแต่หั้นบ่ได้ลงเนาะ
ครับ ครับ
ฝันต่องวดเราก็อีกหลายมื้อถ้าซ้อมยังบ่ได้เป็นโตคือเก่า
ครับ
ฝันต่องวดน่ะฝันว่าขึ้นไปบิณฑบาตเทิงภูอยู่ตีนภูล่ะ
ครับ
พรมสิขึ้นไป
ครับ
ก้อนขี้หินก้อนบักใหญ่เดะ ส่ำลูกนิมิตนี่ล่ะ
ครับ
มีหญิงสี่คนดัน
ครับ
อืม
ดัน ดันยู้ไหลมาใส่ครูบา เป็นก้อนคือจั่งเป็นก้อนทองคำนี่ เป็นก้อนกลมกลมเป็นหิน
ค่ะ
หินนั่นคือจั่ง
ครับ
อืม
อั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ ลูกนิมิต
ค่ะ
ปิดทองพร้อมเดะ มากลิ้งมา บัดนี้รถกลิ้งมาครูบาย้านหลายน่ะ จนตื่น ย้านมันทับหั้นนะ มันก้อนใหญ่เติบ
ค่ะ
ส่ำแอ่งมังกรนี่ล่ะ บ่ใหญ่ดอก ครูบาก็เลยว่าสิตีหินก็ห้า
ครับ
หินหกนั่นแหล้ว กับครูบามาฝันอั่น นั่น เมื่อคืนนี่ ฝันว่าเขาหาบปลาตายมาให้
ครับ
ครูบาเสี่ยงเลข อั่น สี่หกศูนย์
ค่ะ
ครับ
อืม เสี่ยงเลขสี่หกศูนย์ก็เลยฝันว่าเขาหาบปลาตายมาถวาย
ครับ
ครูบาว่าเลขมันเข้าบ่หรือจั่งใด
ค่ะ
หรือมันเป็นตัวใด ก็สิลงสี่หกศูนย์ล่ะ
ครับ
อืม
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
แม่น
ครับ
ถ้า ถ้าไปอุดร ถ้าไปอุดรก่อน
ครับ
มันสิเป็นแนวใด มันสิ ปู่องค์นั้นเพิ่นสิมาบอกบ่
ครับ
ค่ะ
อา
สองตัวตัดตัวไหนครับสองตัว
อุ๊ย ตัดหกศูนย์ส่ำนั้นล่ะ
ครับ
เท่านั้นล่ะก่อน
ครับผม
เน้นหกศูนย์นั่นล่ะ
ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
แม่น
แค่นี้
แม่นสี่น่ะมันบ่คมปานใด
คือตีเป็นสี่หกศูนย์ครับ
มันมียิงสี่คน
ครับ
กิ้งกิ้งก้อนขี้หินใส่ครูบา
ครับ หินกับหก
หินก็หาหินหกบ่เอาดอกห้าศูนย์
ครับ
มัน
บาดหินก้อนกลม
แม่นเอาเอาหกเอาเอาหาไผสิเอาหาก็หาแต่ครูบาตีเป็นหกเพราะว่าห้า
ค่ะ
ๆครับ
ศูนย์มัน เก็บกระดูก
เอานะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าเพิ่นให้หลายแล้ว
นี่ครับแคปหน้าจอเด้อนะครับ
อืม มันจะปีนเป็นเก้าก็เอาปีน
ครับ
ตามฝัน
สี่หกศูนย์นะครับอันนี้กะ ของปู่อยู่ป่าช้าให้มาแล้วเน้นที่หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นวงกลมวงกลมบ่ปู้วงกลมอีหยังเราว่า
ครับ
วงกลมเราบ่รู้จักนะเพราะว่าเราบ่รู้
ครับ
วงกลมตัวมักปู้มักตัวใดเราอันนี้วงกลมให้เราแน่นี่
ครับตัวใดครับ
ตัวเดียวนี่เก้าศูนย์
เพิ่นมาเก้าศูนย์
แม่น
เพิ่นฝันว่าจังไดครับปู่อยู่ป่าช้า
เพิ่นฝันว่าผู้ชายปีก งวดก่อนผู้ชายคือเทวดานี่เหาะลงมาเอาไข่มาให้เพิ่นสองหน่วยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่ามันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่มันเป็นไข่หงส์
ครับ
เฮาก็เลยตีหกสองห้าโอ้ยหกศูนย์ห้าหกไอ้หยังหก สองหก
ครับ
เนาะ งวดนี้นั่นเราเราว่าผู้ชาย มามาผู้หนึ่ง
ครับ
อันอุ้มไก่มาให้เราไก่ตาย
ครับ ครับผม
ก็เด้ เฮาก็เลยมาตีกันเด้ ไก่ตัวหนึ่งก็นี่
ครับ
ตายก็ศูนย์ตัวไก่ก็เก้า
ครับ
นี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นมัก
นะ
ตัวเดียว
นะครับของปู่อยู่ประชาครับเน้นหนึ่งเก้าศูนย์ได้พี่น้องได้เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับครูบาวัดป่านะครับฝันว่าผู้ยิ่งสี่คนครับ
กิ่งหิน
กิ่งก้อนหิน
คือลูกนี้ลูกนิมิตนั่นล่ะ
ก้อนใหญ่ๆกลมๆได้ตีเป็นสี่หกศูนย์
แม่น แม่น
กิ่งกิ่งทั้งผู้ป่ะครับหรือจังไง
กิ่งกิ่งลงมาใส่ครูบาล่ะ
ครับผม
ย่างบิณฑบาตอยู่
ครับ
แต่มันบ่ถูกดอกเพราะว่าครูบาตื่นก่อน
ครับ
แต่มันบ่ได้เป็นตัวเดะเราแต่แปเอาแปเอาซื่อๆ
ครับ เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับหาหยิบจับหาสั่งจองสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ นะครับผม มีจำกัดได้พี่น้องเด้อกำไรนะครับมีประมาณห้าสิบชุดนะครับหลักเหรียญประมาณยี่สิบ สามสิบชุดนี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ อย่าแอดอย่าทักมาทางบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าอย่าทักทางมาทางบ่าวเฒ่านะครับทักไปทางไล่เมหมูเลยนะครับผม เอาไล่ ไล่ก็ตามที่ลงไห้นั่นแหละครับผมเอาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ